同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 ทุกคน ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับเหล่าซือจินอีกครั้งนะคะ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วสำหรับการเรียนออนไลน์ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน ใน เรื่อง你认识他吗 ต่อนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราก็เรียนเกี่ยวกับ คำศัพท์ ก่อนบทสนทนาแล้วก็หลักภาษาและไวยากรณ์ไปแล้วใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนบทสนทนากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนบทสนทนา เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนอีกสักหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 26 ค่ะ เราไปฝึก ทบทวนคำศัพท์ก่อนบทสนทนากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไปดูกันเลย มาดูคำแรกคือคำว่า 又什么什么什么又什么什么คือแปลว่าทั้งแล้วก็และ ซึ่งนักเรียนรู้วิธีการใช้ไปแล้ว ต่อไปคำที่สองคำว่า 瘦 ที่แปลว่าผอม男孩男孩เด็กผู้ชาย年级年级ชั้นปี好像好像ดูเหมือน聪明聪明แปลว่าฉลาด ต่อไป外语外语ภาษาต่างประเทศ女孩女孩แปลว่าเด็กผู้หญิง ต่อไป个子个子ก็คือรูปร่าง头发头发เส้นผม หรือศีรษะนั่นเอง眼睛眼睛ตา高中高中ก็คือมัธยมศึกษาตอนปลาย可是可是แต่昨天昨天เมื่อวาน舞会舞会งานเต้นรำหลี่หลี่ก็คือสนใจใส่ใจ 双胞胎双胞胎ก็คือฝาแฝด ต่อไปใต้ ใต้ก็คือสวมใส่ ต่อไปมาดูจวน有名词จวน有名词คือคำศัพท์เฉพาะนั่นเองว่ามีคำว่าอะไรกันบ้างในบทสนทนาเรื่อง你认识他吗นั่นเองต่อไปมาดู คำศัพท์เฉพาะคำแรกก็คือคำว่า斯蒂文森中学斯蒂文森中学คือโรงเรียนมัธยมสตีเวนสันนั่นเองค่ะต่อไปฉางเฉิงฉางเฉิงกำแพงเมืองจีน日本人日本人ก็คือคนญี่ปุ่น ตงจิงตงจิงก็คือกรุงโตเกียวนั่นเองค่ะค่ะเราก็ทบทวนคำศัพท์ก่อนบทสนทนาไปแล้วต่อไปเรามาเริ่มเรียนบทสนทนากันนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือ กลับไปที่หน้า 25 เราไปดูบทสนทนานี้กันว่ามีใครบ้าง บทสนทนาแรกก็จะมีหลี่จิ้งและก็กาวหยิน ไปดูกันว่าหลี่จิ้งเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันและอย่าลืม นะคะว่านักเรียนต้องฝึกออกเสียงแล้วก็แปลไปพร้อมๆกับเหล่าซือด้วยนะคะ มาดู อันแรกหลี่จิ้งเขาบอกว่า那个又高又瘦那个又高又瘦鼻子高高的男孩是谁你认识他吗อีกรอบหนึ่งนะคะ那个又高又瘦鼻子高高的男孩是谁你认识他吗ประโยคนี้แปลว่าเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะทั้งอะไรคะสูงแล้วก็ทั้งผอม แล้วก็ เป็นไงจมูกเกาเกาเกาแปลว่าสูงจมูกก็น่าจะเป็นไงคะโด่งด้วย จมูกสูงนั่นเอง ทีนี้เขาว่า你认识他吗คุณน่ะรู้จักเขาไหมไปดูกันว่ากาวหยินเนี่ยจะตอบหลี่จิ้งว่ายังไง กาวหยินก็บอกว่า他叫马克今年16岁是美国斯蒂文森中学20 年级的学生他叫马克，今年16岁，是美国史蒂文森中学12年级的学生ประโยคนี้แปลว่าเขาชื่อ หมาเคอร์ปีนี้อายุ16เป็นนักเรียนของ โรงเรียนสตีเวนสันนั่นเอง ทีนี้ต่อไป หลี่จิ้งก็เลย ถามต่อไปว่า他好像很喜欢看书，去长城的路上，他一直在汽车上看书。อีกรอบหนึ่งนะคะ他好像很喜欢看书，去长城的路上，他一直在汽车上看书。ประโยคนี้แปลว่า好像ก็แปลว่าดูเหมือนว่าหรือเหมือนว่าใช่ไหมคะประโยคนี้ก็จะแปลว่าเขาเหมือนจะ喜欢คือชอบ看书อ่านหนังสือมาก去长城的路上คือ ระหว่างทางที่ไปกำแพงเมืองจีนเนี่ย เขาก็จะอ่านหนังสือเนี่ยบนรถตลอดเลย ทีนี้เกาหยินก็เลยบอกว่า他不单喜欢看书他不单喜欢看书เขาไม่เพียงแต่ เป็นยังไงคะชอบอ่านหนังสือ而且还能写书呢而且还能写书呢และยังเป็นไงคะสามารถเขียนหนังสือได้ด้วย还有ยังมีอีกนะ他很聪明会说六门外语他很聪明会说六门外语เขาเป็นไงฉลาดมากสามารถพูดได้ภาษาต่างประเทศเนี่ยได้ทั้ง6ภาษานั่นเองแสดงว่า เขาหมาเคอร์เนี่ยเป็นคนฉลาดมากทีนี้ต่อไปหลี่จิ้งก็เลยว่า是吗ใช่ไหม你介绍我们认识一下吧是吗你介绍我们认识一下吧คุณน่ะแนะนำพวกเราให้รู้จักกันหน่อยได้ไหม ทีนี้ กาวหยินก็เลยว่า 我也不认识他我也不认识他คือ我คือแบบ我ฉันก็คือฉันก็ไม่รู้จักเขานั่นเอง และนี่คือบทสนทนาแรกนะคะเราก็ได้เรียนฝึก พูดออกเสียงและก็ฝึกแปลไปพร้อมๆกันแล้วต่อไป เรามาดูบทสนทนาที่2กันนะคะข้างล่าง เรายังอยู่หน้า25กันอยู่นะคะบทสนทนานี้ก็จะมีหวังซินแล้วก็ โยเหมย ไปดูว่าสองคนนี้เขาจะพูดเกี่ยวกับ เรื่องอะไรและพูดถึงใคร ไปดูกันเลยไปดูหวังซินหวังซิน บอกว่า那个女孩的个子高高的，头发长长的，眼睛大大的，真漂亮อีกรอบหนึ่งนะคะ那个女孩儿的个子高高的，头发长长的，眼睛大大的，真漂亮ประโยคนี้แปลว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะมีรูปร่างเป็นไงคะสูง ผมยาว ตาโต สวยจริงๆแสดงว่าเขาชมเกี่ยวกับลักษณะรูปร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้น ต่อไปโยเหมยบอกว่า你不认识他吗？他叫小春，今年15岁，是日本人，在东京上高中。อีกรอบหนึ่งนะคะ你不认识他吗？他叫小春，今年15岁，是日本人，在东京上高中。ประโยคนี้แปลว่า คุณไม่รู้จัก เธอหรอ เขาชื่อเสี่ยวชุนปีนี้อายุ15ปี เป็นคนญี่ปุ่น แล้วก็ยังอยู่ในโรงเรียนมัธยมในโตเกียวด้วย ทีนี้ หวังซินก็เลยตอบไปว่า小春我知道啊，可是昨天的舞会上，我叫他的名字，他没理我。อีกรอบนึงนะคะ小春我知道啊，可是昨天的舞会上，我叫他的名字，他没理我。ประโยคนี้คือเสี่ยวชุนเหรอ ฉันรู้จักนะ可是แต่เมื่อวานตอนงานเต้นรำเนี่ยฉันเรียกชื่อเขา เขาไม่สนใจฉัน ทีนี้ โยเหมยก็เลย ตอบไปว่า他有一个双胞胎妹妹，你看见的是他妹妹吧？他有一个双胞胎妹妹，你看见的是他妹妹吧？เขาก็เลยว่าเขามีน้องสาวฝาแฝดหนึ่งคนคำว่า双胞胎ก็คือฝาแฝดนะคะเขามีน้องสาวฝาแฝดหนึ่งคนนี่คุณอาจจะเห็นน้องสาวของเขาหรือเปล่า ทีนี้หวังซินก็เลยบอกว่า双胞胎เหมือนจะตกใจฝาแฝด他妹妹是不是戴眼镜，喜欢穿长长的裙子？他妹妹是不是戴眼镜，喜欢穿长长的裙子？เขาเลยบอกว่า น้องสาวของเขาเนี่ย ไม่ใช่ชอบใส่แว่นตาหรอ แล้วก็ยังชอบใส่กระโปรงที่ยาวๆ ทีนี้เหยียวเหมยก็เลยว่า没错他妹妹叫日和ใช่แล้ว น้องสาวของเขาเนี่ยชื่อรื่อเหอ ต่อไปหวังซิงก็เลยบอกว่า日和是不是那个喜欢运动的女孩？她又会打篮球，又会打网球。อีกรอบนึงนะคะ日和是不是那个喜欢运动的女孩？她又会打篮球，又会打网球。ประโยคนี้ก็แปลว่ารื่อเหอเนี่ย เป็นเด็กผู้หญิงที่ชอบ ออกกำลังกาย ทั้ง สามารถเล่นบาสเกตบอล แล้วก็ เล่นเทนนิส ไม่ใช่หรอทีนี้ โยเหมยก็เลยตอบไปว่า你说的是小春你说的是小春ที่คุณพูดเนี่ย นั่นก็คือ เสี่ยวชุนนั่นเอง เอ๊ะ แสดงว่าเขาเข้าใจผิดว่า เด็กคนนี้ เป็นไงคะ เขามีฝาแฝดใช่ไหม แสดงว่าเขาเข้าใจผิดนั่นเอง ทีนี้ต่อไป นะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็เรียนเรื่อง你认识他吗จบไปแล้วก็คือบทที่3นั่นเอง นักเรียนอย่าลืมฝึก พูด ออกเสียงและก็ท่องจำคำศัพท์ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ แล้วเจอกันในวันเปิดเทอมนะคะนักเรียน บ๊ายบาย